วันนี้เจ๊หนึ่งจะพามาทำคลิป นะคะ มาดูกันกับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ ให้ดูวิธีการทำไข่ปลาค่ะ เราก็จะแช่ไข่ปลาเพราะไข่ปลามันจะฟิตมานะคะ อันนี้เราจะแช่น้ำไว้ก่อน
นี่ไข่ปลาอะไรครับ
ไข่ปลาเรียวเซียวค่ะ อันนี้ไซส์กลางๆนะคะ ไม่ใหญ่มาก เราจะแช่ให้มันละลาย แล้วก็เจ๊หนึ่งก็จะยังมีฟิตของไว้อีกแล้วนะคะ ถังเยอะแยะเลย อันนี้ที่บ้านเราจะไว้เก็บใส่ของนะคะ ให้ เอฟ ซี ได้ดูด้วยค่ะ ว่าวิธีที่เจ๊หนึ่งได้เก็บของสด หรือว่าทำยังไงให้มันสดก็คือวิธีการดองของเดี๋ยวเจ๊หนึ่งพามาดูตู้นี้ อันนี้เราจะมีไข่ปลา นี่ค่ะ อันนี้เราได้ปรุงไว้แล้ว
ต้องกบให้มิดเลยนะ
ได้ค่ะ เนี่ยน้ำแข็งเราจะเยอะมาก อันนี้เราจะสั่งเป็นยูนิคโมนะคะ นี่ไข่ปลาเราก็จะฝังไว้เลย ไม่มีแต่ไข่ปลานะคะ นี่วันนี้เราก็ได้มาแล้วสดๆจากเรือเมื่อเช้า เดี๋ยววันไหนว่างๆเจ๊หนึ่งจะพาไปดูหมึกนะคะ นี่มาให้ดูหมึกกันดีกว่า เราก็มีหมึกไข่นี่ค่ะ ตัวใหญ่ๆแน่นๆนี่เลยค่ะ
ไม่ต้องกลัวเหม็นคาวนะครับ
อันนี้เราแช่ไว้ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราถึงจะทำนึ่ง พรุ่งนี้เช้านะคะ เราก็จะฝังน้ำแข็งให้มิดเลย นี่คือการดองของของเราค่ะ นี่เป็นตู้เดียวนะคะ
เราไม่ได้เราไม่ได้ใช้ตู้
อ่าอันนี้ ว่าเราจะไม่ได้ใช้ตู้อัดน้ำแข็งค่ะ คือแช่ฟิตนะแต่เราฟิตด้วยน้ำแข็ง
เพราะอะไรอะครับ
เพราะอันนั้นฟิตไปแล้ว เวลาของมาละลายอย่างหมึกไข่เนี่ยเนื้อมันก็จะไม่กรอบเหมือนสด เหมือนดองน้ำแข็ง ถ้าเราดองน้ำแข็งเนื้อ อ่าอาหารที่เราทำเนี่ยมันจะสดทุกอย่างนะคะ
อ๋อ
นี่เลย แล้วก็เดี๋ยวเจ๊หนึ่งจะพามาดูการต้มน้ำวิธีการทำต่อไปขั้นตอนต่อไปของการทำไข่ปลาค่ะ วิธีการเตรียมน้ำนะคะ นี่เราก็จะใส่เครื่องพวกนี้ลงไปด้วยนะคะข่าไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ต้มน้ำในอุณหภูมิที่ร้อนจัดเลย เพื่อให้น้ำมันเดือดจัดเลยนะคะ เดี๋ยวพอถึงใกล้ๆจะทำแล้วเดี๋ยวนั่นเจ๊หนึ่งจะพาไปล้างไข่ปลา
พอเดือดแล้วเราก็จะเอาไข่ลงเลยหรือหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะ เราต้องเบาไฟให้อุณหภูมิมันต่ำลงความร้อนมันจะน้อยลงเหลือนิดเดียวให้น้ำมันเดือดน้อยลงที่สุดไม่มีการเดือดเลยให้น้ำมันนิ่ง เราถึงจะใส่ไข่ปลาเดี๋ยวจะทำให้ดูค่ะ เดี๋ยวเจ๊หนึ่งปิดฝาให้มันเดือดก่อนนะคะเรามาดูขั้นตอนการล้างไข่ปลาของพี่หนึ่งนะคะนะคะ ไข่ปลามันละลายบ้างแล้ว เราก็มาเลือกทำ เราต้องมาล้างก่อน โอ้ย มันเยอะมาก มันยังไม่ละลายทั้งหมด
อันนี้ไข่ปลา
เรียวเซียวค่ะ
อันนี้ไซส์อะไรอะครับ
ไซส์อ่าไซส์ M ค่ะ อันเนี้ยไซส์ M นี่ขนาดไซส์ M นะคะ ถ้า L จะใหญ่กว่านี้ นี่ค่ะ นี่เราก็ต้องค่อยๆแกะเขา เพื่อระหว่างเรารอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะมาค่อยๆทำไข่ปลากัน ทำแรงไม่ได้นะคะ ถ้ามันยังนั่นอยู่ไม่ละลาย เราก็จะใช้ตะแกรงอันหนึ่งจุ่มน้ำลงไป แช่ ปึ๊บให้ไข่ปลามันละลายนะคะเนี่ย ไข่ปลาสวยมากเลยนะคะ รอบเนี้ย เราซื้อมาจากร้านน้องแพทหัวกุญแจนะคะ เป็นร้านอาหารเหมือนกัน เราก็จะสั่งจากแกตลอดเลยไข่สวยไม่ผิดหวังนะคะ นี่ เอฟ ซี ท่านใดสนใจจะมาประจวบก็มาร้านแพทหัวกุญแจได้นะคะ ของทะเลเขาก็สดไม่แพ้เจ๊หนึ่งเหมือนกันเลยร้านนี้
เป็นร้านอาหารเหรอครับ
จ้าเป็นร้านอาหารนั่งทานนะคะ มีทุกอย่างหมดเลย แต่ถ้ากินยำต้องมาร้านเจ๊หนึ่งนะคะ
<laughs>
<laughs> อันนี้เราก็จะมาลอกรังไข่นะคะ นี่เราตัดก่อน แล้วเดี๋ยวพอต้มสุกเราก็มาเลือกแล้วก็ล้างอีกที เดี๋ยวเจ๊หนึ่งจะพาดูทุกขั้นตอนเลยจนกว่าจะเสร็จนะคะ ไข่ปลา วันนี้เราให้ดูไข่ปลาอย่างเดียวล้วนๆเลย ถ้าเราไม่ลอกอันนี้นะคะ เวลาไข่มันสุกมันจะติดกันหมดเลย แล้วเราจะมากิ้งให้เป็นลูกอย่างเงี้ย มันก็จะไม่สวยนะคะ มันก็จะมีฝ่อบ้างอะไรบ้างนะคะ ในร้อยลูกมันต้องมีสักสิบลูกแหละ เนี่ยไข่แน่นมาก เราก็จะเลาะเป็นแบบนี้ ให้เป็นลังๆออกมา แล้วเดี๋ยว
ไข่ปลาเรียวเซียวนี่เรียกได้กี่ชื่อครับมีเขาเรียกอะไรมั่ง
ริวกิวด้วยค่ะใช่ค่ะ
เรียวกิวก็ใช่ใช่ไหมครับ
บางทีเจ๊หนึ่งก็งงๆเหมือนกันลูกค้ามาบอกไข่ปลาริวกิวนะคะ อันเดียวกันนะคะนี่ ไข่ปลาเรียวเซียว บางที่ก็เรียกไข่ปลาริวกิว เนี่ยนะคะเหมือนกัน บางวันเจ๊หนึ่งก็ได้มาเบอร์ใหญ่ นี่ก็ถือว่าใหญ่นะคะ เกือบ L เลยนะคะ ไซส์ สวยมากเลย
ช่วงนี้เห็นบอกว่าขายไข่ปลานี่เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ
ยอดขายดีขึ้นนะคะ ย้ำสามไข่ค่ะ ไม่ใช่ไข่ปลาอย่างเดียวด้วย ยังมีไข่แมงดา มีไข่ปูนะคะ อันนี้
แทนเอฟ ซี มาถามใต้คอมเมนต์ว่าเจ๊หนึ่งทำไข่เมนูไข่เนี่ยครับทั้งหมดเนี่ยมีไข่ทั้งหมดเนี่ยกี่เมนูครับ
เรามีทั้งหมดห้าไข่ค่ะ มีไข่ปลา ไข่ปลาเรียวเซียวอันนี้นะคะ ไข่แมงดา แล้วก็ไข่ปู แล้วก็ไข่แดงเค็ม ไข่แดงเค็มเสร็จแล้วก็ยังมีไข่อะไรอีกนะ ลืมเลยค่ะ หมึกไข่ค่ะ แต่ถ้าหมึกไข่วันไหน ถ้าเป็นช่วงที่มันหาไม่ได้จริงๆ เจ๊หนึ่งก็ใช้ไข่หมึกล้วนๆเลยนะคะ ไม่เพื่อให้ เอฟ ซี หรือคนทานจะได้ไม่อดกินหมึกไข่หรือไข่หมึกนะคะ ไข่แน่นๆนี่เราก็จะทำให้มันเต็มไปเลย อันนี้เราต้มทั้งหมดสามโลนะคะ เราจะใช้หม้อใหญ่นะคะ ที่ให้ดูวิธีการต้มน้ำเมื่อกี้ ถ้าท่านใดที่ทำทานเองโลสองโลนะคะ ต้องมีภาชนะคือเป็นสแตนเลสนะคะ เป็นตะแกรงกองเนี้ยค่ะ เป็นรูๆเพื่อไว้นะคะ เพราะวิธีการต้มไข่ปลา คนที่เคยต้มแล้วนะคะ อาจจะบอกว่าต้มไม่เคยเหลือ ต้มยังไงไข่มันก็แตก เพราะเราต้มน้ำร้อนจัดๆนะคะ เดี๋ยวเจ๊หนึ่งจะทำให้ดูนะคะ อันนี้เราต้องใส่ให้ละลายก่อน แกะฝืนแกะมากๆมันจะแตก ต้องให้มันละลายจริงๆอันนี้เราก็ละลาย
แต่ว่าไข่สีสวยมากเลยนะครับ
ไข่สวยค่ะ อันนี้ให้ดูเต็มๆเลยนะคะนี่ ซูมใกล้ๆเลยจ้า นี่ ไข่สวยมาก อันนี้เดี๋ยวเจ๊หนึ่งจะแบ่งทำสองรอบนะคะ
ต้องใจเย็นเนาะไม่ต้องใจร้อน
ต้องค่อยๆทำ เพราะว่าเวลาเราเลาะ ถ้าเลาะแรงนะคะ บางทีกรรไกรหรือปลายมีดที่เราเลาะเข้าไปนะคะ ทำให้ไข่แตก มันก็จะเสียหายเยอะ เราก็จะขาดทุนเยอะเหมือนกันค่ะ เพราะต้นทุนมันสูงอยู่นะคะ ไข่ปลา ท่านใดที่ดูแล้วที่บอกว่าทำไม่เป็น ทำยังไงก็ทำไม่ได้นะคะ ต้มแล้วไข่เหม็นคาวนะคะ เจ๊หนึ่งก็มีเคล็ดลับมาบอกแล้วว่า เป็นสูตรแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับง่ายๆที่เรามาทำกันก่อนอื่นเจ๊หนึ่งก็โดนมาก่อนแล้วนะคะ ไอ้ไข่แตกหมดเนี่ย ต้มครั้งแรกก็ใช้น้ำร้อนแบบแรงๆพุ่งเลยพอใส่ลงไปหันไม่ทีน้ำขาวเต็มหม้อเลยค่ะ แตกเหมือนกันหมดเลยนะคะ
ก็ฝ่าจะได้ขนาดนี้ก็
เออก็
เสียไปเยอะ
เสียไปเยอะค่ะ มันต้องมีมีได้มีเสียนะคะการลงทุน ต้องยอมรับสภาพค่ะ นี่เลย วันนี้พาตะลุยครัวเลยนะคะเนี่ย พา เอฟ ซี ตะลุยครัวเลย เราจะทำให้ดูกันหลายๆอย่างนะคะเราจะไม่แบบ ขั้นตอนขั้นตอนนะเนาะเป็นขั้นตอนไป อันนี้เราก็มาเลือกเลือกเดี๋ยวเราจะทำไว้แบ่งทำสองชุดนะคะไข่ปลามันจะได้สุกเร็ว ทีนี้เราก็ ดูเลือกดูให้ดีนะคะทำให้หมดเลยทุกอันเลยพอทีนี้ถ้าเราเสร็จแล้วนะคะทีนี้เจ๊หนึ่งก็จะพาไปต้มแล้วรู้สึกว่าน้ำมันจะเดือดพุ่งแล้วนะคะนี้เรามาดูกันเลยวิธีการต้มขั้นตอนแรกนะคะว่าเอาไข่ใส่ยังไงและเบาน้ำยังไงไปดูกันเลยค่ะ ทีนี้เราก็มาดูขั้นตอนต่อไปนะคะมาน้ำมันเริ่มเดือดแล้วนะคะ เลย พอน้ำมันเดือดพุ่งนะคะเลยเอากล้องมาซูมใกล้ๆนิดนึงพอน้ำมันเดือดนะคะเราก็จะเริ่มเบาไฟเลย ให้น้ำมันนิ่งนะคะ ดูจากพื้นน้ำนะคะให้มันนิ่ง ลองจับนิดนึงนะคะ นี้เจ๊หนึ่งบอกอุณหภูมิไม่ได้นะว่าใช้ไฟไหนก็จะประมาณกลางๆนะคะให้น้ำมันนิ่ง เบาให้สุดเลยน้ำมันนิ่ง นะคะ นี้เราต้องมีอุปกรณ์อันใดอันหนึ่งนะคะหรือว่าจะเอาจานจาน ทานอาหารเราก็ได้ค่ะที่โดนความร้อนได้ใส่ไปก้นหรือว่าจะเป็นตะแกรงอะไรได้ค่ะใส่ไปรองก้นหม้อนะคะเพื่อไม่ให้ ตะกร้าไข่ปลาอันนี้ค่ะ ไปถึงตูดหม้อนะคะเพื่อที่ว่าไข่ปลามันจะได้ไม่แตกนะคะอันนี้เราก็จะค่อยๆจุ่มไปมันต้องมีอะไรรองอยู่ก่อนนะคะนี่ นะคะเห็นลักษณะนี้ค่ะกระมังจะลอยๆนิดนึงนะคะเราก็เลยใช้กระชอนที่ลวกของนะคะจุ่มไปด้านล่าง
เราไม่ได้ใช้กระมังพลาสติกแล้วนะครับ
ใช่เราเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วนะคะเปลี่ยนให้แล้วอันนี้เราใช้มาทุกวันแล้วนะไม่ใช่ทำแค่วันนี้ให้ดูนะคะนี่เราก็จะหาทัพพีมานิดนึง
ครับ
เพื่อคนไข่ปลานะคะให้มันกลิ้งทั่วๆกันนะคะคนเบาๆนะคะถ้าคนแรงไข่ปลาแตกได้ค่ะ เห็นไหมคะสังเกตว่าน้ำมันจะไม่ขาว ทำมาก่อนเจ๊หนึ่งทำนะคะขาวเต็มหม้อไปเลยค่ะเพราะน้ำเดือดเราใส่จุ่มลงไปเลยแล้วก็ไม่ได้เอาอะไรรองเลยมันก็จะทำให้ไข่ปลาแตกหมดเลยค่ะ
อ๋อ ก็คือน้ำเดือดแล้วต้องปล่อยให้น้ำนิ่งก่อน
อ่าใช่ใช่ค่ะก็เหมือน
ต้องเบาไฟให้น้ำนิ่ง
เอฟ ซี ท่านใดที่เคยต้มไข่ไก่นะคะเวลาเราใส่น้ำเย็นๆแล้วค่อยๆต้มไปไข่จะไม่แตกนะคะแต่ถ้าเราใส่ไปในน้ำร้อนๆไข่มันก็จะแตกเหมือนกันเลยค่ะความเย็นกับความร้อนเจอกันนะคะ นี่เลยค่ะค่อยๆดู อันนี้เราก็จะพักทิ้งไว้นะคะ กะสักประมาณสิบห้านาทีนะคะเดี๋ยวเจ๊หนึ่งจะเริ่มจับเวลาตอนนี้เวลากี่นาทีแล้วนะคะ อ่า จับไปเลยสิบห้านาทีแล้วเราก็ ค่อยมาดูกันอีกทีนะคะแต่ต้องเบาไฟนะคะให้มันน้ำนิ่งนะคะ เพื่อที่ว่าจะไม่ให้น้ำมันเดือดท่วมไข่ปลาเกินนะคะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะอันนี้เราจะพักทิ้งไว้เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันต่อหลังจากที่มันได้ประมาณสิบนาทีเราทิ้งไว้สักสิบห้านาทีก่อนนะคะตอนนี้ จ้าทีนี้เรามาดูกันนะคะประมาณสิบกว่านาทีนี่แหละเราได้แล้ว นี่คะไข่ปลาอันนี้มันได้แล้วนะคะสีนี้เราลองบีบดูก็ได้ค่ะเนี่ยบีบมันก็จะแตกหนึบๆอย่างเงี้ยนะคะเป็นไข่ยางมะตูมนะคะไม่ใช่ยางมะตอยนะคะ เอฟ ซี นี้เราพามาแช่น้ำเย็นนะคะคือเราจะเปิดน้ำล้างเขาเลยเพื่อให้ไข่ไม่ร้อนนะคะ ปรับอุณหภูมิให้มันเย็นลงเร็วที่สุดเพื่อไข่มันจะได้ไม่สุกเกินนะคะ เดี๋ยวเจ๊หนึ่งจะบีบให้ดูเลยนะคะ เอฟ ซี นี่เลย ปิดน้ำก่อนครับไม่เสียง นี่ค่ะ นี่ค่ะมันจะเป็นหนึบๆอย่างเงี้ยนะคะไข่ยางมะตูมหนึบๆเลยค่ะ ล้างน้ำทิ้งไปน้ำหนึ่งนะคะ เราก็จะแช่ไว้ ให้มันเย็นนะคะ นี่ค่ะ เราก็มีอันที่เย็นแล้ว นี้เราก็ นี่นะคะวิธีการนั่นเรามาดูวิธีการนะคะนี่ นี้เราก็จะมาทำศัลยกรรมนะคะเก็บเศษเล็กน้อยของไข่ค่ะเพื่อให้ไข่มันดูสวยและสะอาดมากขึ้นนะคะ นี่เลยเราก็แกะรังไข่มัน รังไข่จริงๆก็กินได้นะคะมันหนึบๆแต่ทีนี้ว่าเวลายำแล้วลูกค้าบางคนก็ไม่ชอบทานค่ะเจ๊หนึ่งก็จะไม่ได้เอาเก็บไว้ให้ จริงๆอะมันทำแกงส้มอร่อยมากเลยไข่ไอ้กระเพาะปลาเนี่ยแหละค่ะไอ้เขาเรียกอะไรนะรังไข่ปลาพูดผิดเลย เนี่ยค่ะมันอยู่ข้างในเราก็ปิ้นเอาออกมาอือหือ ทีนี้เราก็ทำเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆทำใจเย็นๆนะคะ เพราะไข่มันเป็นยางมะตูมมันจะแตกง่าย มันก็จะหนึบๆนี้พอเราไปยำมันก็จะหนึบๆละค่ะ บางคนชอบเรียกยางมะตอยเรียกผิดนะคะยางมะตูมเหมือนไข่ไก่ค่ะด้านใน มันจะหนึบๆมันจะไม่เยิ้มขนาดไข่ไก่นะคะแต่มันจะหนึบๆนะคะ นี่เลย นะคะบีบให้ดูอีกลูกหนึ่งนี่ค่ะมันก็จะเป็นยางมะตูมเลยนะคะ เนื้อมันน่าทานมากเลย นี่ค่ะ เราก็ใส่กรรมจนเสร็จแล้วเราก็ต้องล้างน้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อเอาคราบไคลหรือคราบ ขาวๆที่ติดอยู่กับไข่ออกให้หมดนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปขาย นี่เลยเป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะถ้า เอฟ ซี ท่านใดอยากได้เคล็ดลับอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาให้เจ๊หนึ่งได้นะคะ เดี๋ยวจะสอนทำไม่เกี่ยวกับยำก็มีนะคะ เคล็ดลับเจ๊หนึ่งมีเยอะอยู่ค่ะ สอบถามกันมาเข้า เข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเจ๊หนึ่งจะได้ทำให้ดูเป็นคลิปๆไปนะคะ ไม่ว่าจะเคล็ดลับอะไรต่างๆนะคะ ไม่เกี่ยวกับการยำก็มีนะคะ ต้มนู่นต้มนี่ทำกับข้าวอะไรบอกได้นะคะ คอมเมนต์เข้ามาเลย เดี๋ยวเจ๊หนึ่งเน้นทำให้ดู เป็นวิธีง่ายๆ ให้เราทำเองอยู่กับบ้านได้ อันนี้ท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ ที่ชมแล้วอยากเอาไปต้มทำตามก็ได้นะคะ มันง่ายๆไม่ยาก อันนี้เราก็จะมาเลือกดูว่าใกล้หมดหรือยัง หมดหรือยัง อ่าหมดแล้ว อันนี้เราก็จะมาทำล้างขั้นตอนการล้างอีกรอบหนึ่งนะคะ เปลี่ยนกระมังอันนี้ไปใส่อันนี้ นะคะ นี้เราก็ทำจนเสร็จแล้วนะคะ เราใส่กำหมดแล้ว ทีนี้เราก็มาขั้นตอนการล้างน้ำสุดท้ายแล้วค่ะ แล้วก็ผึ่งไว้ให้แห้งนะคะ แล้วก็นำบรรจุใส่กล่อง นำไปเก็บ เราสามารถอัด แต่ของเจ๊หนึ่งจะไม่ได้แช่ฟรีซนะคะ เราอัดน้ำแข็งไว้เหมือนเดิม รสชาติมันก็จะคงเดิมค่ะ หนึบๆ เวลาไปยำก็จะเข้ากับน้ำยำโดยปกติ จะไม่มีความเซ็งเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราล้าง เปิดน้ำทิ้งอีกรอบนึง เพื่อความชัวร์ อันนี้เราก็ได้เคล็ดลับสูตรง่ายๆกับวิธีการทำไข่ปลาเรียวเซียวแล้วนะคะ สูตรยางมะตูมสไตล์เจ๊หนึ่งค่ะ แซ่บตามปาก